สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาเยี่ยมชมนะบรรยากาศในสวนนะครับ เป็นสวนผลไม้หรือสวนส้มสายน้ำผึ้งนั่นเองนะ จะเห็นว่า ความสวยงามของส้มจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่เลยโอ้โหนี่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  นะสวยงามสวยงามถือว่าสวยงาม นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะเพื่อชมชมนะครับ นี่คร่าวๆก่อนคร่าวๆก่อนประมาณนี้ นะครับ ความสวยงามนะมันก็จะมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็น คลิปที่พา ดู ในสวนนะครับในสวนนะ นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า สวยงามมากน้อยขนาดไหน นะ โอ้ย้อนแสงด้วยวันนี้นะครับ มานะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะอากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว บรรยากาศดีมากๆนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะเดี๋ยวพาเดินชมกันนะครับไปกันเลย โอ้โหนี่มาดู เจ้าพวงแถวนี้ก่อนนะครับ นี่ ถือว่าสวยงามมากๆนะมากๆ แต่ยังไม่สุกนะยังไม่สุกนะครับ ก็ประมาณนี้อยู่เท่าลูกมะนาวนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคร่าวๆกันก่อนนะครับ นะส้มเป็น ส้มที่มีอายุเยอะแล้วนะครับ ประมาณยี่สิบ อ่า ห้า ยี่สิบหกปีได้ นะตอนนี้นะ นี่บรรยากาศโดยรอบๆนะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อ
และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับใน สวนส้มสายน้ำผึ้งแล้วก็ ส้มพันธุ์สีทองนะครับ ที่ปลูกมานานหลายปีนะครับนะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีอยู่แล้วนะครับนะก็ยังถือว่ามีความสมบูรณ์เอามากๆนะแต่ละต้นก็ยังให้ผลผลิตที่สวยงามนะครับ มองไปไกลๆนู่นก็เป็นสวนส้มเช่นกันนะครับ บรรยากาศโดยรวมๆเนี่ยโอ้ย ถ้าเราเดินใน บรรยากาศแบบนี้มันรู้สึกเย็นสดชื่นมากๆนะครับอันนี้เรา ยังไม่ได้ตัดหญ้าเนาะก็เลยหญ้าอาจจะยาวสักนิดนึงนะครับตัวนี้ใกล้จะเข้าหน้าร้อนหน้าแล้งแล้วเราอาจจะเว้นหญ้าไว้สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อความชุ่มชื้นนั่นเอง นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะอันนี้ก็เป็นส้มพันธุ์สีทองนะครับนี่ดูพวงนี่โอ้โหกิ่งนี้นี่ ย้อยลงมานี่ถือว่าหนักมากๆนะนะครับให้ผลผลิตที่ดีมากๆแล้วก็ เริ่มโตขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ นี่ก็จะแพลนให้เห็นนะครับนะความสวยงามนะบน ต้นด้วยนะครับ กิ่งนี้นี่ นะครับหักเมื่อสักครู่ในตอนหน้าต่อตาเลยนะ นะ คือบางกิ่งเนี่ยรับน้ำหนักไม่ไหวนะก็เลยมันก็เลยหักลงมานั่นเองนะครับเราจะต้อง อมีวิธีการโดยการค้ำเอาไว้นี่นี่อย่างต้นนี้นะครับเราจะมีไม้ไผ่นะครับค้ำเอาไว้เพื่อไม่ให้กิ่งหักนั่นเองนะครับ เฉพาะบางกิ่งที่ มีลูกเยอะๆนะครับเราก็จะค้ำเอาไว้นะ นี่ก็ได้ชมบรรยากาศนะครับประมาณนี้นี่นะครับส้มนานี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะครับสวยงามนะครับร่มรื่นนะน่าเดินเที่ยวเอามากๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะพาชมบรรยากาศในสวนส้มสายน้ำผึ้งและพันธุ์สีทองไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ